มาแล้วค่ะ มาอวดต้นไม้กันค่ะทุกคนคลิปนี้ <laughs> นี่คือต้นกล้วยใบด่างนะคะ กบไม่ได้พูดเองนะ คนให้เขาบอกมาค่ะ เขาบอกว่าเป็นต้นกล้วยใบด่างค่ะ ทุกคน เป็นต้นกล้วยประดับในบ้านนะคะเอาไปกินไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ น้องเขามีอยู่3ต้น มีต้นใหญ่ต้นกลางต้นเล็ก แล้วก็จะมีหน่อด้วยนะคะ อันนี้บ้านเรามีหน่อไหมเนี่ย นี่คือเขายกมาให้ทั้งชุดแบบนี้เลยนะคะ เป็นคนไทยนี่แหละค่ะ อยู่ที่เบลเยียมเหมือนกันนี่แหละค่ะ เราไปบ้านเขาเนาะ เขาก็เลย ยกให้1กระถางเลยค่ะ เอามาตกแต่งบ้านนะคะ เอามาดูแลค่ะ ดูสิอย่างสวยเลย เขาบอกว่าให้ตัดใบที่เป็นแบบนี้ไป เดี๋ยวเขาก็มีใบใหม่ออกมานะคะ กบก็ไม่เคยเลี้ยงกล้วยประดับหรือว่ามีกล้วยในบ้านในสวนนะคะ ทุกคน ถ้าใครมีความรู้ก็ช่วยบอกกบด้วยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ใจดีจังเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องหญิงนะคะ น้องรสลินค่ะ ที่เป็นคนมอบต้นกล้วยต้นนี้ให้กับกบมานะคะ เพราะว่ากบก็เป็นคนที่ชอบปลูกไม้ประดับ ชอบปลูกดอกไม้ ชอบปลูกผักอยู่แล้วนะ เห็นกล้วยแบบนี้สวยๆแบบนี้ก็ ชอบแล้วค่ะ ชอบดูแลนะคะ ไม่อยากให้เขาตายเนาะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อไปค่ะ วันนี้มีทั้งกล้วยและก็กล้วยไม้เลยนะคะ ทุกคนคะ กบจะพาทุกคนมาดูต้นกระบองเพชรของกบค่ะ ซึ่งต้นนี้เป็นต้นแม่นะคะ แล้วกบก็ไม่ได้แยกเขาค่ะ เขาก็จะกลายเป็นรูปทรงแบบประหลาดประหลาดหน่อยค่ะ ดูสิคะ มีหัว มีลูก เยอะไปหมดเลยค่ะ ส่วนลูกน่ะ กบเคยแบ่งไปแล้วค่ะ ไปใส่กระถางต้นอื่นเขาก็เกิดกันดีนะคะ ทีนี้มันไม่มีกระถางแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังเป็นตุ่มที่ใหญ่ยังไม่ได้ที่เท่าไหร่ค่ะ ตะมุตะมิอยู่ค่ะทุกคน แต่อยากจะอวดดอกค่ะว่านางเริ่มมีดอกแล้วค่ะ ทุกคนดูดูดู สีชมพูเป็นตุ่มๆนี่คือดอกทั้งนั้นเลยนะคะ อากาศก็ไม่ได้ร้อนนะในบ้านค่ะทุกคน แต่ว่าออกดอกเก่งมาก แต่กบก็ไม่รู้นะคะว่าโดยธรรมชาติแล้วเขาจะออกตอนร้อนหรือตอนหนาวนะคะ ทุกคนดูแม้แต่ไอ้ตุ่มเล็กๆก็มีสีชมพูค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย เดี๋ยวกบจะเอาไม้จิ้มให้ดูค่ะ ตรงไหนนะ นี่นะคะ นี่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  อย่างนี้เลย นี่เลย ใช่หมดเลยค่ะ นี่ นี่ ที่เห็นเป็นตุ่มเล็กๆนะคะ นี่ นี่ ใช่หมดเลย นี่ ข้างล่างก็มีค่ะ นี่ ใช่หมดเลย อ่ะ ทีนี้หมุน เห็นไหมคะ ตุ่มเล็กๆเนี่ย จิ๋วๆเนี่ย ใช่หมดเลยค่ะทุกคน ไหนๆ นี่ค่ะ นี่ นี่ <laughs> ตุ่มตะมุตะมิเยอะแยะเลยค่ะนี่ เยอะมาก กบเพิ่งเห็นค่ะเขาอยู่หลังผ้าม่าน อู้เยอะมากเลย โอ้โห ต้นนี้ค่ะที่อยากอวดอีกต้นหนึ่ง นี่ค่ะ ทายสิเอ่ยต้นอะไรไม่ใช่ต้นหอมนะคะเนี่ยตอนแรกได้มามันก็เป็นหัวหอมค่ะใหญ่มากเท่าหอมหัวใหญ่เลยนะคะใหญ่มากๆกระถางนี้หยุดตกอยู่ที่200เกือบ300ค่ะทุกคน ใหญ่มากๆตอนเอามามีแค่ใบค่ะมีแค่ใบแบบนี้เอง มาได้อาทิตย์หนึ่งกบไม่ได้ดูเขาค่ะ มาตกใจอีกทีหนึ่งเอ้ามีช่อดอกแล้ว ขึ้นมาอย่างนี้แล้ว ให้ทายค่ะว่าต้นอะไร <laughs> นี่ค่ะ ไม่รู้ เอาเฉลยค่ะต้นนี้ก็คือต้นว่านสี่ทิศค่ะว่านสี่ทิศแบบบ้านเราเลยนะคะแต่ว่าจะเป็นพันธุ์ที่แบบใหญ่มากๆเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะตอนที่เขาออกดอกนะคะเขาให้กระดาษสีชมพูมาน่าจะเป็นสีชมพูค่ะเดี๋ยวเรารอดูนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นกลีบ แบบนี้นะคะ เป็นปีแรกค่ะที่กบมีว่านสี่ทิศนะคะ อยู่โคราชบ้านกบจะเป็นดอกเล็กๆค่ะต้นเล็กๆจะเกิดทุกปี สวยมากเลยค่ะทุกคนกบจะหันให้เขาเจอแดดค่ะเขาชอบแสงแดด แต่ที่นี่ก็ไม่ค่อยมีแสงแดดเท่าไหร่ก็จะเอามาตั้งไว้ที่โต๊ะอย่างนี้ละค่ะเพื่อรับแสงแดดนะคะแล้วเขาก็จะเอนไปหาแสงแดดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะตอนเขาบานอีกต้นค่ะอีกต้น อันนี้กล้วยไม้กบยังไม่ได้แยกเลยค่ะทุกคนดูสิโตเร็วมากนี่ลูกเขาค่ะแล้วก็จำได้ไหมคะว่ากบทำคลิปไปเพิ่งตัดกิ่งที่เขาออกดอกแล้วโรยไปเนาะแล้วก็บอกว่ากบจะให้เขาพักผ่อนนอนประจำปีปีหน้าค่อยเจอกันค่อยออกดอกนางไม่ฟังค่ะนางอุดมสมบูรณ์มาก มีดอกแล้วค่ะทุกคนดูสิเนี่ย นี่คือดอกนะคะ ช่อดอก ช่อแรก แล้วก็ ดอกที่สองไม่ใช่ดอกที่สอง ช่อที่สองค่ะทุกคน อันนี้ออกมายาวมาก แล้วเขาหันหน้าไปทางหน้าต่าง ใบมันบัง กบมองไม่เห็นค่ะ ดูสิ เนี่ย ย้อนแสงหรือเปล่า ยาวมากๆแล้วค่ะ ปกติอันเก่าเขาอะเขามีช่อเดียว กบก็จะมีไม้ค้ำอยู่อันเดียวเนี่ย ยังไม่ได้ดึงออกเลย ทีนี้ตอนนี้เขามีสองช่อดูสิ จำไม่ได้แล้ว ต้นนี้สีขาวหรือว่าสีชมพูเพิ่งตัดไปเองเนาะ โอ้โห เกิดอีกแล้วค่ะ แต่กบก็ไม่รู้ว่าปกติกล้วยไม้เขาเกิด ปีหนึ่งเขาเกิดกี่รอบ แต่กระถางเนี้ย ช่อใหญ่ ใบใหญ่ ดอกกุหลาบ โอ้ไม่ใช่ดอกกุหลาบ <laughs> กล้วยไม้ กลีบใหญ่ค่ะ กลีบใหญ่ พูดผิดตลอดเลย อุ้ย สวยค่ะทุกคน เห็นอย่างนี้เขาแข็งแรงนะคะ เราสามารถจัดให้เขาเลี้ยวเขาโค้งได้ เดี๋ยวกบจะไปหาตัวค้ำที่มันเป็นค้ำอันเดียว แต่ว่ามันจะแยกออกเป็นสองรวงนะคะ แบบนั้นนะค้ำสวย กระถางนี้อีกอันค่ะทุกคน เขามีใบที่แปลกประหลาดออกมาค่ะ มันห่อออกมาแล้วมันก็เป็นริ้วๆขาดๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีใบอื่นที่ออกมาอุดมสมบูรณ์ เห็นใบนี้เสี้ยวๆไปอย่างนี้เพราะว่าเขาออกไปรับแสงแดดค่ะ วางแล้วไม่ได้หันกลับคืนเขาก็ยื้อออกไปหาแสงแดด กบเพิ่งตัดไปเหมือนกันพร้อมกับต้นเมื่อกี้นะคะนี่ค่ะ ตัดให้เป็นตอเลย ตัดไปสองกิ่งค่ะ คือกิ่งนี้ แล้วก็ อีกกิ่งหนึ่งน่าจะ อยู่ฝั่งนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะ กิ่งนี้กบตัดสุดเลยกับกิ่งนี้ แล้วก็ เขาก็แทงยอดออกมาใหม่แล้วค่ะ นั่นค่ะทุกคน เขาแทงยอดได้มาอวบมากๆเลยค่ะ ต้นนี้เป็นสีขาวค่ะทุกคน แข็งแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นก้านที่ออกมาคู่กัน แต่ว่ารอบนี้เขาออกมากิ่งเดียวค่ะ เนี่ยออกมาหน่อเดียว ยังไม่เห็นอีกเลย หรือว่าจะออกมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่า เขาจะอยู่ในหลืบเนาะ เรามองไม่เห็น รอดูอีกทีค่ะ กลายเป็นว่าปีนี้เราจะมีกล้วยไม้ ตลอดทั้งปี ไอตัว เล็กๆก็ยังไม่โรยเลย ดอกใหญ่จะออกรอบสองแล้ว สวยจังเลยค่ะ กำลังส่องหาค่ะทุกคน รากก็อุดมสมบูรณ์นะนี่เขียวปึ๊ดเลย บางครั้งทุกคนเชื่อไหมคะว่ากบก็ไม่ได้อะไรมากมายกับกล้วยไม้นะคะ ดูกบใส่น้ำสิ เขาก็จะมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่นิดนึง มีอยู่นิดนึง บางคนก็บอกว่าเอออย่าให้มันชื้นมากมันจะเป็นเชื้อรา แต่ว่าทำไมกล้วยไม้บ้านกบเนี่ยกบจะก็ใส่น้ำให้เขาหล่อเลี้ยงอยู่แบบนี้เขาก็ไม่เป็นเชื้อรานะคะ ทุกคน <laughs> ดูสิใบสวยแถมออกดอกทั้งสองรอบต่อปีนะคะทุกคน กบแปลกใจมากว่าทำไมใบนี้เหมือนมีแมลง แต่ก็ไม่ได้มีแมลงกัดไม่มีแมลงกินนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูว่าใบนี้จะเลี้ยวกลับมาไหม แข็งแข็งเนาะใบกล้วยไม้เนี่ยค่ะทุกคน ต้นนี้ของเราก็ยังไม่ได้โรยเลยนะคะ ทุกคนเขาก็ยังสวยอยู่เลยนะคะเนี่ยดูสิ อันนี้เป็นกล้องที่กบตั้งเป็นแฟลชอัตโนมัตินะคะ มันอยู่ในมุมอึมครึมหน่อย มันก็จะมีแสงอัตโนมัติอย่างนี้ สวยนะคะ ดอกกลีบดอกก็ยังไม่โรยค่ะ ยังแข็งแรงดีอยู่เลยเนี่ย ใบก็เงาเงางามค่ะ เพิ่งรดน้ำไปเมื่อเช้านี้ ไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ กบเห็นว่าเขาแทงเหมือนกันค่ะ แทงยอด ต้นนี้เลยนะคะ ทุกคน ต้นนี้เป็นต้นแม่ แล้วก็เดี๋ยวกบพาไปดูต้นลูกเขา นี่ ต้นนี้ก็ต้นเล็กๆเองตอนเอามา นี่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 ทุกคนเห็นไหมคะนี่ นี่ดอกค่ะ ออกกิ่งดอกอีกแล้วนี่ แต่ว่าเขามีรากแบบยาวเบลอเบล่าเลยนะคะเนี่ย เป็นปกติของกล้วยไม้เนาะที่เขาจะมีรากแบบนี้ เยอะมาก อ่ะ นี่ก็ราก นี่ก็ราก แข็งแรงมากค่ะ นี่ฉีดน้ำตรงนี้บ่อยจนออกรากเลยค่ะ แต่เขามีกิ่งดอกแล้ว <laughs> ดีใจดีใจ มีอีกแล้ว ออกดอก2รอบแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเห็นว่ารากเขาอุดมสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวพาไปดูลูกเขาค่ะ นี่ค่ะ ลูกของต้นเมื่อตะกี้ที่กบแยกออกมา โตแล้วค่ะทุกคน ตอนนั้นโตเท่านี้เอง โตเร็วมากเลยค่ะ ดูสิ ใบก็สวย เราจะมารอดูดอกกันว่าเขาจะมีดอกให้เราเมื่อไหร่นะคะ สวยจังเลย น้ำไม่แฉะนะคะ คู่กันเลยวันนี้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอจบคลิปด้วยเห็ดผึ้งหวานในกระถางเลยนะคะทุกคน <laughs> เป็นเห็ดผึ้งปลอมค่ะทุกคน เอามาประดับตกแต่งบ้านนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ